สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับขบวนรถเร็วที่ 111 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเด่นชัย กับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ EP นี้มาชมกับขบวนรถเร็วที่ 111 เข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟบางบุญนาค จังหวัดพิจิตร บรรยากาศเป็นยังไง เชิญรับชมคลิปได้เลยครับอีกสักครู่หนึ่งกับขบวนรถเร็วที่ 111 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเด่นชัยกำลังเข้าสู่สถานีรถไฟบางบุญนาคแล้วนะครับ เพื่อจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนี้สถานีรถไฟบางบุญนาคโดยที่สถานีบางบุญนาคนั้นตั้งอยู่ตำบลเนินมะกอก อำเภอบางบุญนาค จังหวัดพิจิตร ห่างจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงประมาณ 297 กิโลเมตร เป็นสถานีแรกในเขตจังหวัดพิจิตร เปิดสถานีครั้งแรกเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2451ได้เคลื่อนขบวนออกแล้วนะครับกับขบวนรถเร็วที่ 111 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเด่นชัย ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใน EP ต่อไปกับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ